เบื้องหลังรอยยิ้มอาจมีน้ำตาซ่อนอยู่ เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้ ที่ถ่ายทอดออกมาแบบเศร้าๆ จะเศร้าจริงๆ หรือเคล้าเสียงของเราไปด้วย ตามมาดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวเบื้องหลัง video diary กันค่ะ คนเบื้องหลังก็คือเราเนี่ยแหละ ส่วนคนเบื้องหลังเรา ก็คือเพื่อนเราอีกที ที่ถ่ายคลิปเบื้องหลังซ้อนเบื้องหลังมาให้ กว่าจะได้มุมสวยๆอย่างที่เห็นในวิดีโอ เบื้องหน้าที่ดูมูดดีเหลือเกิน แต่เบื้องหลังจะเป็นยังไง จะออกมาแปลกๆไหม <laughs> เราจะพาทุกคนไปดูมุมกล้อง ที่เราพา DJI Action 2 ไปบุกไปลุยน้ำมาค่ะ ตามมาเลย
โอ้โห ผู้ค้าได้โปรดอย่าจ้างกู ขอร้อง ให้กูมาทำอะไรเนี่ย กูต้องขายของปะ กูอายเขา กูอายตั้งแต่เมื่อกี้อะ ลูก ลงไปไงนี่ มึงเอาลงนี้จริงเหรอ โอ้โห เข้าไปไงอะ
ทุกคนดูค่ะ แอดมิน แอดมินมันเอาอีกแล้วค่ะ กล้องมันพังค่ะ
อย่างที่เห็น ว่าเราใช้ DJI Action 2 ในการถ่าย เราลองใช้มาสักพัก ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆเลย เราจะเล่าให้ฟังว่าเราประทับใจอะไรบ้างในตัวกล้องตัวนี้ อันดับแรกไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือหน้าตาดีมาก ดีไซน์เท่ดูดี และถัดมาก็คือพกพาได้สะดวก ไม่ต้องพกกล้องตัวใหญ่ต่อไปแล้ว เราสามารถถ่ายงานได้ง่ายมากๆ แค่ติดกล้องไว้กับสายคล้องคอ แล้วก็กดถ่ายได้เลยไม่ต้องถือ คุณภาพของภาพก็คือคมชัดมาก แถมมีมุมมองแบบ Super Wide FOV สามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะ แล้วก็ที่เราชอบมากๆเลยคือ Horizon Steady ช่วยกันสั่นแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนตัวกล้องเนี่ยสามารถกันน้ำได้ แล้วก็ลงน้ำได้ลึกถึง 10 เมตรเลย สายชาร์จเป็นสายชาร์จ USB สามารถชาร์จในรถได้ด้วย ก็คือถ้าแบตหมด เราก็สามารถชาร์จแบตไปด้วยได้ สำหรับใครที่กำลังมองหากล้อง Action Cam รู้ใจสักตัว เราว่า DJI Action 2 ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เท่ไม่เบาเลยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย